สวัสดีค่ะ ข้อความต่อไปนี้นะคะที่จะนำมาแชร์และแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนปลดล็อกไปด้วยกัน ปลื้มเองนะคะได้ยินเสียงข้อความนี้มาในสภาวะที่ประสบปัญหาครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วก็ไม่มีหนทางออก แล้วที่สำคัญในสภาวะเดียวกันก็ต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่จะต้องเลือกนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไปด้วย ในสภาวะนั้นนะคะ มันแย่มากๆเลยนะคะ ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพบใคร ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ณขณะเวลานั้นเราต้องการคำตอบ เราต้องการที่พึ่ง เราต้องการที่จะแก้ปัญหานี้ไปให้ได้ เราอยากมีที่ปรึกษานะคะ เพราะฉะนั้นเวลานั้นมันทำให้ปลื้มได้ค้นพบนะคะ ที่ปลื้มเรียกว่าเสียงพูดคุยนี่แหละค่ะ มันไหลมาเป็นประโยคนะคะ เหมือนการบอกและพูดคุยกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะนำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ได้ปลดล็อกไปด้วยกันนะคะ และอยากจะ confirm ว่าวันนี้ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรานะคะ จักรวาลไม่เคยทิ้งเรา ขอขอบคุณจักรวาล ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อชีวิตเจอบททดสอบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้จดจำไว้เสมอว่ามันมาเพื่อเรา จงเรียนรู้ที่จะรับมือและเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์นั้นมาเพื่อไปต่อ ทั้งความสุขและความทุกข์ล้วนแล้วแต่มาเพื่อเราจริงๆ เราทุกคนมาเพื่อเรียนรู้และรู้ ผ่านบททดสอบต่างๆ เมื่อได้ทำความเข้าใจ จะเห็นทุกครั้งว่าเมื่อพายุผ่านพ้นไป มันดีขึ้นเสมอ และมันเป็นเช่นนั้น จงเฝ้าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ อย่างศิโรราบว่าทุกอย่างมาเพื่อเรา เพื่อให้เราได้รู้บางอย่าง เพื่อให้เราเติบโต ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ความรักจะรักษาใจเรา จงรักตัวเอง รักผู้อื่น รักบนการไม่ตัดสิน รักเพื่อเกื้อกูลกัน รักคือความเป็นกลาง ยุติธรรม และเที่ยงตรง ไม่มีเงื่อนไข เราจะโชคดี ถ้าเราเชื่อว่าเราโชคดี เราจะสำเร็จ ถ้าเราเชื่อว่าเราสำเร็จ ความเชื่อคือความจริง เป็นความจริงได้ เพราะมีความเชื่อ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ เกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง เราจะสามารถสร้างทุกอย่างให้เกิดขึ้นในชีวิตเราตามที่เราต้องการ แต่หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เราไม่เป็นที่รัก เราไม่ดีพอด้วยสาเหตุต่างๆ เช่น เหตุการณ์สถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราไม่ได้รับการยอมรับ สิ่งเหล่านั้นแท้ที่จริงแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เรามีหน้าที่กลับเข้าไปดูหาเหตุผลที่แท้จริง แล้วยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์ใดเกิดขึ้น ให้เราเข้าใจและตีความว่า เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์มาเพื่อเรา มาเพื่อยกระดับชีวิตเรา มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น มาเพื่อให้เราแข็งแกร่งและแข็งแรงและดีขึ้น ถ้าเราตีความเช่นนี้ เราจะอยู่เหนือเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆมีอิทธิพล หรือเข้าครอบงำชีวิตเราได้โดยเด็ดขาด และหลังจากนั้นเราต้องให้อภัย ให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น ให้อภัยในการกระทำ ให้อภัยในความรู้สึก ให้อภัยในการที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราตีความถูกต้องว่ามันมาเพื่อเรา เราได้รับประโยชน์อะไรบ้าง การให้อภัยก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ดังนั้นเราต้องยอมรับและมองเหตุการณ์ตามความเป็นจริง หลังจากนั้นให้ทำการให้อภัย แล้วเริ่มต้นใหม่ ด้วยพลังงานที่ดีขึ้น โดยการที่เราต้องรู้ชัดและเข้าใจ และจดจำให้ได้ และเชื่ออย่างไม่ลังเลสงสัย ในแบบที่รู้ว่า เราคู่ควร เราเป็นที่รักของใครบางคน และเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง ผู้ที่จะสามารถสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา ผู้ที่จะสามารถสร้างความสุขและแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปให้กับผู้คน จงจดจำให้ได้ว่าเราเป็นใคร จำให้ได้ว่าเราเป็นที่รัก เป็นที่รักของใครบางคนเสมอ และเราเกิดมาเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ และสร้างประโยชน์อย่างมากมายให้กับผู้คน และตัวเราเองด้วย และที่สำคัญจำให้ได้ว่าคุณเกิดมาเพื่อภารกิจใด ข้อความนี้นะคะเป็นการตอกย้ำและมาเพื่อให้เราตระหนักรู้ว่าเราเป็นใคร ขอบคุณจักรวาล ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ